สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้านะอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหรือ หนึ่งสามหนึ่งนะคะ วันนี้หนึ่งเซตจะมีหกกระถางนะคะ จะเป็นไม้กระถางสี่ทั้งหมดเนาะ ราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้ง ไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะ มาแบ่งปันเนาะ ลูกไม้เมล็ดนี่ก็ พยายามคัดมานะคะ ก็จะหมดแล้วนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบแปด ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ สิบเก้า ตุลานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นหงส์ดารุณนะคะ ใครไวใครได้เนาะ มีสองต้นในกระถาง วันนี้เซตจะเป็นไม้กระถางสีทั้งหมดนะคะ นี่ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ หงส์ดารุณเนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ ยิ่งตัวนี้โตก็พื้นจะออกแดงเข้มๆ แดงๆดำๆนะคะ ใบกลมนะคะ จะสวยมากเนาะ เรียกทรัพย์นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็น คุณหญิงต้องตาเตือนใจนะคะ ยิ่งเนี่ยนะคะ ยิ่งโตก็จะยิ่งกัดสีแดงเข้มขึ้นนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเมืองกาญนะคะ เมืองกาญนี่ สามารถอัพกระถางได้หมดเลยนะคะ นี่ เมืองกาญกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู มีให้สองต้นในกระถางเลยนะคะ จุกๆเลย ตัวนี้เอาไปก็ เริ่มโตขึ้นก็แนะนำเป็นกระถางใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าใบเขา จะโตนะคะ เป็นไม้ใบใหญ่เนาะ ตัวนี้กระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ หลวงปู่ทิม นี่นะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายแล้วเนาะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็น นางรากสดนะคะ นี่ใบใหม่ ฮาร์ปเลยนะคะ นี่นะคะ นางรากสดเทวีนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง องคุลิมานะคะ เป็นบอนเก่าเนาะ มีสามต้นเลยนะคะ สามต้นในกระถางเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอ แล้วก็ตัวเนี้ยจะชอบแดดนะคะ เป็น โตเต็มที่เขาจะเข้มๆนะคะ เป็นไม้ใบแข็งเนาะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ ตัวนี้ก็หายากอยู่นะคะ ตอนนี้นี่นะคะ เอามาแบ่งจัดเซตแบบจับต้องได้เลยนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเพชรภูพานนะคะตัวนี้ก็ไม้เก่านะคะยิ่งโตจะเริ่มฉายความสวยออกมาเนาะ นี่นะคะเพชรภูพานยิ่งเลี้ยงนอกตู้จะยิ่งสวยนะคะตัวนี้ กระถางที่ห้าจะเป็นชายชนนะคะนี่ป้ายทุกใบเลย ชายชนนะคะกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นม่านชมพูมีสองต้นในกระถางนะคะม่านชมพูเนาะ นี่นะคะม่านชมพูมีสองต้นในกระถาง เซตที่สองนะคะเซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามกระถางที่หนึ่งหงส์ดารุณนะคะนี่มีสองต้นในกระถางเลย หน้าก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆนะคะหงส์ดารุณเนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเศรษฐีสุพรรณนะคะตัวนี้ก็ชอบแดดยิ่งได้แดดก็จะเริ่มกัดชมพูมานะคะ ยิ่งโตเต็มที่จะยิ่งกัดชมพูสวยเลยนะคะเศรษฐีสุพรรณ กระถางที่สามเรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะนี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะมีสองต้นในกระถางเป็นไม้ใบกลมด่างนะคะนี่ หาดเจ้าหลาวกระถางที่สี่ กระถางที่ห้านารีบูรพานี่ป้ายสวยๆเลยนะคะไซส์ก่อนนี่นะคะ ไซส์โตมากกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นอุ้มทองนะคะอุ้มทองมีสองต้นในกระถางนะคะเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งเนาะอุ้มทองนะคะ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไป เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ กระถางที่หนึ่งหงส์ดารุณนะคะกระถางนี้มีหนึ่งต้นในกระถางนะคะแต่ว่าหน้าเริ่มมาแล้วนะคะ นี่นะคะหงส์ดารุณกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองบันดาลทรัพย์นะคะนี่ใบใหม่เนาะตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ก็สวยนะคะนี่ เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งนะคะบันดาลทรัพย์บันดาลเงินบันดาลทองเนาะ กระถางที่สามเพชรภูพานนะคะ ตัวนี้ต้นแม่เขาปูก็ให้แดดเต็มที่นะคะ หน้ากัดมาสวยเลยเพชรภูพานนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็น พระยามน นี่นะคะ โตล้นกระถางสี่แล้วเนาะต้นใหญ่ๆเลยนะคะ พญามนกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าสีกาญจนานะคะจะเป็นตัวเจนหนึ่งนะคะนี่ก็โตๆเลยเหมือนกันใบนี้วันส่งน่าจะ เริ่มเฉาเนาะปูจะดึงออกให้นะคะนี่ สีกาญจนากระถางที่ห้า กระถางที่หกนารีบูรพานะคะนี่ป้ายสวยๆเลย ไซส์ก็อัพกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะนี่คุ้มๆเลย เอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะดวงใจทศกัณฐ์นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะจะเป็นตัว ตัว original เนาะที่สวนมีสองตัวนะคะ นี่นะคะหนุมานเผาลงกาหนึ่งกระถางกระถางที่สองเนาะกระถางที่สามจะเป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะมีสองต้นในกระถางเลยนะคะใครกำลังตามเก็บอยู่เนาะ นี่นะคะ กระถางที่สาม แต่ละเซตไม่มีสำรองนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นนพเก้านะคะด่างสวยๆเลยนี่นะคะ นพเก้ากระถางที่สี่ กระถางที่ห้าเป็นสร้อยสังวานนะคะ ไซส์ก็คืออัพขึ้นกระถางแปดได้เลยเนาะนี่ เอาไปเลี้ยงนอกตู้สวยๆเลยนะคะตัวนี้ยิ่งอยู่ข้างนอกจะยิ่งสวยเนาะ กระถางที่หกจะเป็น สยามพหุรงค์นะคะตัวนี้ยิ่งโตใบจะยิ่งใหญ่นะคะ นี่นะคะสยามพหุรงค์เซตที่ ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ เซตที่หกกระถางที่หนึ่งจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะนี่ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะเปิดด่างมาอย่างนี้เลย เจ้าปอแก้วนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสีกาญจนานะคะดู ป้ายสวยมาก สองเนี่ยมีลูกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าลูกสองไหมนะคะแต่ที่แน่มีลูกแล้วหนึ่ง น่าจะสองเลยค่ะนี่ สวยมาก กระถางที่สามโพแก้วนะคะตัวนี้ก็ยิ่งได้แดดก็จะยิ่งกัดหน้าชมพูออกมานะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่องคตถือสารนะคะองคตถือสารตัวนี้ก็ตัวเลี้ยงนอกตู้ปูก็สวยนะคะกัดออกชมพูมานะคะ นี่นะคะองคตถือสารกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นสุนทรภู่มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะไซส์ก็จะประมาณนี้เนาะสุนทรภู่ กระถางที่หกจะเป็นพันดาวนะคะพันดาวเม็ดดาวเริ่มมาแล้วนะคะนี่นะคะ เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่ เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะนี่ ด่างมาสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะองค์หญิงทอฝันกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพันดาวนะคะเม็ดดาวมาแล้วนี่หลอดใหม่ก็เม็ดดาวมาเต็มนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะด่างทุกใบมีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะสองต้นในกระถางเทวกรรมรังรักนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นจังหวัดตรังนะคะแดงๆอย่างนี้เลย กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจอมทัพนะคะมีสองต้นในกระถางตัวนี้ก็ เลี้ยงนอกตู้ยิ่งโตจะยิ่งเข้มนะคะใบเขาจะสวยจะหนามาก กระถางที่หกจะเป็นราชาวดี นี่นะคะราชาวดี ใบกลมด่างนะคะเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายลึกๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะชมพูทวีปนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นนาคราชนะคะนาคราช น่าจะสามต้น น่าจะสามต้นในกระถางนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะนาคราชนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นปู่โสมนะคะปู่โสมไม้ด่างใบกลมเนาะยิ่งโตก็จะเริ่มเปิดด่างออกมาเรื่อยๆเนาะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นหน้าชนแดนนะคะเขาก็จะด่างปะปลายแบบนี้นะคะแต่เขามีเชื้อด่างแน่นอนเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะก็เป็นไม้ด่างเหมือนกันนะคะกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะหลวงปู่ขาวเนาะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะเซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปนะคะเซตที่เก้าถึงเซตที่สิบสองนะคะจะเป็นเซตลูกไม้เมล็ดนะคะหนึ่งเซตก็มีหกกระถางเหมือนกันนะคะราคาก็สามร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะในหนึ่งเซตจะมีไม้กระถาง ห้าจุดห้า หรือหกให้หนึ่งกระถางนะคะแล้วก็อีกห้ากระถางจะเป็นไม้กระถางสี่เนาะ วันนี้ปูพยายามคัดมาให้ ให้ได้หลายๆเซตเนาะแต่ว่าก็จะได้แค่สี่เซตนะคะอาจจะหมดแล้วจริงๆเพราะว่าบางบางตัวที่กำกำลังโตมันก็ก็เล็กเกินอ่ะนะคะ เรามาดูเซตที่เก้ากันนะคะเซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งเป็นกระถาง ห้าจุดห้า แม่จะเป็นพรณพันธ์พ่อเป็นม่านชมพูเป็นบอนกาบนะคะนี่ สวยๆเลยนะคะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็จะจะดีมากๆนะคะช่วงนี้ก็บอนกาบเขาก็เอาไปประกวดกันได้รางวัลกันเยอะนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งเอาไปตั้งแม่ดูฟอร์มได้เลยเนาะ กระถางที่สองแม่จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์พ่อจะเป็นพรณพันธ์นะคะ ใบกลมกระถางที่สองนะคะ ในหนึ่งเซตพ่อแม่อาจจะซ้ำกันนะคะแต่ไม่เกินสองกระถางแน่นอนนะคะกระถางที่สามแม่จะเป็น พันดาวพ่อจะแม่จะเป็นม่านชมพูพ่อจะเป็นพันดาวเนาะมีสองต้นในกระถางนะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่จะเป็นพรณพันธ์พ่อจะเป็นลูกไม้ด่างนะคะลูกไม้ชมพูด่างเนาะ มีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่สี่แม่จะเป็นเทราปตีพ่อจะเป็นอุ้มทองนะคะมีสองต้นในกระถางเหมือนกันเนาะ นี่นะคะกระถางที่ ห้า กระถางที่หกนี่นะคะแม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อจะเป็นลูกไม้แดงนะคะ เปิดมาแบบนี้เลยเข้มๆดุๆนี่ใบใหม่นะคะ เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยเนาะแต่ลูกไม้ก็คือ ลงกี่คลิปก็หมดทุกคลิปนะคะใครโทรมาก่อนก็จะได้เลือกก่อนเนาะ เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ กระถางที่หนึ่งแม่จะเป็นเจ้าสาวพ่อจะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ จะได้เป็นทรงนี้มานะคะส่วนมากเลยพ่อแม่นี้ทรงแบบนี้จะเยอะนะคะแต่ก็ แปลกๆแตกต่างกันไปนะคะนี่กระถาง ห้าจุดห้า เนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง แม่จะเป็นพรณพันธ์พ่อเป็นลูกไม้ด่างนะคะตัวเนี้ย เหมือนเหมือนแม่เลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เขาไม่มีกาบเหมือนแม่ แม่จะเป็นบอนกาบนะคะพรณพันธ์เป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามแม่ก็พรณพันธ์พ่อ พ่อตะกี้ลูกไม้ด่างนี่นะคะตัวนี้ตรงปกแม่เนาะเป็นบอนกาบมานะคะ นี่นะคะสวยมากเอาไปลุ้นฟอร์มนะคะ กระถางที่ สี่แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นพันดาวมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะสองต้นในกระถาง กระถางที่ห้าแม่จะเป็นเทราปตีพ่อเป็นอุ้มทองนะคะ ตัวนี้มีสามต้นเลยต้นที่สามเล็กๆนี่นะคะหน้าออกมาแล้วนะคะต้นนี้ กระถางที่ห้า กระถางที่หก แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นพันดาวนะคะกระถางนี้มีหนึ่งหนึ่งต้นเนาะ นี่นะคะเป็นเปรอะๆมาแบบนี้ เซตที่เก้านะคะเซต เซตที่ สิบค่ะเซตที่สิบเซตนี้เซตที่สิบเนาะ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะตัวนี้ก็ตรงตามแม่นะคะแม่เป็นพรณพันธ์พ่อเป็นลูกไม้ด่างนะคะ ดูกาบ สวยมากเข้มๆดุๆเลยนะคะ ใครชอบสายบอนกาบนะคะไวใครไวใครได้นะคะกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะสามารถไปอัพได้เลย กระถางที่สองแม่จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์พ่อเป็นพรณพันธ์มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สาม แม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นพันดาวมีสองต้นในกระถางนะคะจะเป็นเปลือกมาแบบนี้ สองต้นในกระถางนะคะ ส่วนตัวนี้ แม่จะเป็นลูกไม้ด่างพ่อจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะจะมีติดด่างชมพูมาแบบนี้นี่นะคะ ไซส์โตแล้วเนาะ ใบนี้จะมีตำหนินะคะแต่ว่าไม่มีผลเนาะเพราะว่าไม้เขาก็จะทิ้งใบไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะติดด่างชมพูมาแบบนี้เลย กระถางที่สามเอ้ยกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่จะเป็น เพชรบ้านปทุมโอ้อันนี้ไม่ใช่ แม่จะเป็นเทราปตีพ่อเป็นอุ้มทอง นี่นะคะเทราปตีอุ้มทองมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะกระถางที่ ห้า กระถางที่หกจะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะหน้าหวานๆมาแล้วนะคะยิ่งโตก็จะ ยิ่งกัดความสวยมาเนาะนี่นะคะกระถางที่หก เซตที่ สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ด เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะกระถางที่หนึ่งจะอยู่ในกระถางหกนิ้วแม่จะเป็น เจ้าสาวพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะตัวเดียวกับสีชมพูนะคะแต่ว่าจะเป็นทรงใบพัดแล้วก็ด่างมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะกระถางที่หกนะกระถางหกนิ้ว นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นพรณพันธ์พ่อเป็นลูกไม้ด่างนะคะตัวนี้ก็เป็นบอนกาบมานะคะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สาม แม่เป็นลูกไม้แดงพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะ นี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่จะเป็น ธาตุบางแก้วพ่อจะเป็นทับทิมทองนะคะมีสามต้นเลยนะคะสามต้นในกระถางเนาะสามหน้าเลยนะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นเทราปตีพ่อเป็นอุ้มทองนะคะมีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หกแม่จะเป็น ธาตุบางแก้วพ่อเป็นศิลาหุ้มทองนะคะนี่ เซตที่ สิบสองนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มี ไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะมาแบ่งปันรวมกันทั้งหมดสิบสองเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ